สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวเราก็เรื่อยๆ สบายดีอยู่ ตอนแรกทำผัดเนาะค่ะ ผัดเอ่อนึกว่ากดวิดีโอไปแล้ว แต่ว่ามาตรวจดูไม่ไม่ได้กดเลยมาเริ่มตอนเสร็จแล้วพี่น้องคะผัดผักรวมมิตรใส่หมูนะคะ วันนี้ ดูเอาเลยจานใคร <laughs> จานใหญ่ ๆ ก็คงจะเป็นของพ่อใหม่เนาะอันนี้คือของคุณย่านะคะ เหมือนให้แบบว่าเหมือนไหว้ศาลพระภูมิ <laughs> เพราะว่าถามคุณย่าแล้วว่าจะลองกินไหมคุณย่าบอกเออลองลองดู แล้วก็มีอาหารของคุณย่าคือคีชนะคะคีชก็คืออาหารที่คุณย่าทานประจำเคียงข้างด้วย เพราะว่าลองอาหารของเรานิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นคนสูงอายุกินเนาะพี่น้อง แต่จานมันใหญ่เฉยๆพี่น้องคะแล้วมาพอตักข้าวใส่ มันก็แบบว่าดูน้อยไปเนาะมีหมูหมูหมักพี่น้องคะข้าวโพดอ่อน พริกหวาน แล้วก็ถั่วพูหรือเปล่าเขาเรียกเนาะนั่นแหละพี่น้องจ๋าผัดผักรวมมิตรอร่อยมากๆ วันนี้ลูกสาวไม่อยู่นะคะ น้องเมลีไปบ้านเพื่อนค่ะ ไปตอนกลางวันเนาะไปบ้านเพื่อน แล้วเราก็เลยทำอาหารไทยกิน ก็ได้ถามคุณย่านะคะว่า คุณย่าจะลองด้วยไหมคุณย่าบอก ลองลองลองดูมันไม่เผ็ด ฉันกินเผื่อฉันกินได้ คุณสามีเขาก็หยอกเฉยๆหรอกจ้ะ <laughs> หยอกทรายทรายว่าอร่อยไหม <laughs> นางบอกว่าอร่อยอยู่แต่ว่าแกล้งเป็นแบบอู้ติดคอนะ <laughs> กินแล้วมันจะมันจะไปทางเขาไหมเนี่ยนะเพิ่นแกล้งเล่นพ่อน้องเมลีนะพี่น้องค่ะ ที่แท้อร่อยเกลี้ยงจานค่ะเนาะมันเป็นอาหารที่ง่าย ๆ สบายๆแบบว่าทาน ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีของทรายจะต้องใส่พริกเข้าไปอีกพี่น้องคะเพราะทรายชอบเป็นรสชาติแบบว่า ถ้าไม่มีพริกน้ำปลาก็จะโรยพริกป่นแบบนั้นค่ะ มีความเผ็ดนิดนึงอะนะจ้ะพี่น้อง บ้านเราเนาะพี่น้องหมายถึงคุณย่าไมเคิลแล้วก็เมลีนี่ส่วนใหญ่เนาะเขาจะทานเป็นอาหารจานเดียวค่ะเขาเหมือนคนที่อังกฤษส่วนใหญ่จะทานเป็นอาหารจานเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าเราจัดอาหารมา แล้วแล้วตักข้าวใส่จานใครจานมันแล้วมาตักอาหารเราเองนี่เขาจะแบบทานไม่เป็นพี่น้องคะคือจัดมาเลยเป็นจานของฉันไปเลยนี่คือรับผิดชอบจานฉันก็คือจานฉันฉันก็จะกินจังสินะคะไม่ได้ไปตักอาหารร่วมกัน ส่วนใหญ่คนที่อังกฤษนะอาหาร เวลาไปร้านอาหารหรือว่ามีอาหาร เขาจะไม่สั่งอาหารหลายอย่างว่าแชร์กัน เขาจะสั่งจานใครจานมันนะเนาะพี่น้องอาหารใครอาหารมันน่าน่าพี่น้องจ๋าบ้านเราก็เลยจะเป็นแบบนี้คืออาหารจะไม่ทำหลายอย่างทำอย่างเดียวแล้วก็ราดข้าวมาเลยเนาะพี่น้องนี่ที่มีคุณย่ามีมีอันข้างๆนะก็คือปกติแล้วเป็นอาหารหลักของเพื่อนต่อทรายก็จะทำกับของกินกับทรายกับไมเคิลแต่ว่าถามย่าว่าเผื่อย่าอยากลองกินด้วยย่าบอกมันมีผักมีอะไรก็ก็เลยลองอ่ะนะพี่น้อง เพิ่นว่ามันอร่อยนะคะทุกคนค่ะ ทรายเห็นแล้วทรายก็ปลื้มใจในวัยในวัยเก้าสิบของคุณย่าเนาะพี่น้อง ซึ่งทานอาหารได้ดีนอนหลับสบายเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเนาะพี่น้องคะแต่ว่าจะให้ทำงานหนักเหมือนก่อนคือ ดูดฝุ่นบ้านทำความสะอาดบ้าน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนนู่นนี่นั่นคนเดียวนี่คือคือยากแต่ว่าพูดถึงว่าช่วยเหลือตัวเองในด้านเออกินข้าวเองเนาะพี่น้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเองฟันก็ยังมีเต็มปากทานอาหารได้อร่อยเคี้ยวได้แบบนี้มันมันก็ชื่นใจนะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋านั่นแหละทรายเห็นแล้วทรายก็ชื่นใจ แล้วก็เพิ่นก็เปิดใจด้วยค่ะพี่น้องในเรื่องของว่าค่ะอาหารการกินหรือวัฒนธรรมไทยผสมอังกฤษจังซี่นะพี่น้องเนาะนั่นแหละ นิสัยของคุณย่าเลยทุกคนก็คงรู้ว่าทานเกลี้ยงเนาะต้องบอกว่าเอาประมาณนี้นะเพิ่นบอกใส่นะเขาจะรับผิดชอบแบบให้เกลี้ยงเลยพี่น้องคะ นี่คือชอบมากๆถ้าไม่ชอบจริงๆก็คงจะเหลือนิดนึงอะนะจ๊ะเนาะอันนี้คือชอบเห็นไหมข้าวทุกเม็ด ทุกอย่างจะต้องมีคุณค่าคือเขาจะทานให้เกลี้ยงจานเลยนะนะพี่น้องมันเป็นแบบนี้อาหารเพิ่นก็เหมือนกันเพิ่นจะไม่เคยทิ้งอาหารเลยคุณย่าโจนของเรานี่จ้ะ
Well, nice that.
Nice, yeah. <laughs> Nice.
Yeah.
คุณย่าบอกว่ามัน nice เนาะค่ะ very nice ก็คืออร่อยมากเลยอร่อยอร่อยนะนี่พวกนี้ เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็ทานอาหารของเพิ่นฉันจะทานครึ่งนึงนะอาหารฉันประมาณนี้เพิ่นว่านะพี่น้องทรายก็เลยบอกว่าเออตักใส่จานใหญ่เดี๋ยวเอาจานนี้ไปเก็บให้คุณย่าบอกว่าเอาไว้อุ่นให้ฉันกินตอนเย็นนะอันนี้คืออาหารฉันตอนเย็นอย่าเอาไปทิ้ง <laughs> ใครจะเอาไปทิ้งเนาะมันอุ่นได้นะคะ quiche ตัวนี้เป็นทำมาจากชีสเนาะค่ะมีชีสแฮมแล้วก็ผักรวมแล้วแต่เขาจะทำหน้าอะไรนะคะแล้วก็จะเป็นแป้งเอาอุ่นเหมือนกับเขาเรียกว่า อ่า air fry มันก็จะมีระบบไมโครเวฟเหมือนโอ้ยไม่ใช่ไมโครเวฟเหมือนเตาอบนะพี่น้องเอาไปอุ่นแบบเตาอบ คุณย่าถามใส่ว่าใส่อะไรบ้างนะนะคะพี่น้องคะ ใส่ก็เลยบอกให้เพื่อน ไอ้เคียในจานทรายนะให้เพื่อนว่ามีผักอะไรย่าเพื่อนถามมานะพี่น้อง มันมีผักนั่นผักนี่นี่อันนี้คืออะไรเพื่อนก็จะถามทรายนะคะพี่น้องคะก็ตามสไตล์เนาะคุณย่าเขาจะไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่ารู้เรื่องแบบว่าอาหาร ทางทางอื่นเยอะเพราะว่าคุณย่าไม่ไม่เคยเดินทางไปประเทศอื่นเนาะค่ะนอกจากอยู่ในเขตของ ยู เค เพื่อนนี่คือ ยู เค ก็คืออังกฤษสกอตแลนด์ประเทศเวลส์ประเทศไอร์แลนด์เหนือหมายถึงว่าอยู่รอบๆแถวๆนี้แหละ ไม่เคยไปที่อื่นนะนะพี่น้องคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารของเพื่อนคนที่นี่ก็จะทานอาหารแบบว่าง่ายๆมื้อหนักมื้อหลักก็จะเป็นแบบว่า ครั้งโอ้เอไอมื้อเดียวในในหนึ่งวัน หลังจากทานข้าวเสร็จนี่คือประจำเลยก็คือมูสพี่น้องมูสก็คือเหมือนกับโยเกิร์ตแต่มันไม่ใช่โยเกิร์ตมันจะตีเป็นฟองเนาะค่ะพี่น้องคุณย่าพูดถึงเรื่องเสื้อกันหนาวเพิ่นชอบสีนี้สีสวยดีที่น้องคิงซื้อมาฝากจากประเทศไทยเรานะคะ คุณย่าบอกว่ามันบางนะ แต่ว่ามันอุ่น หมายถึงว่าลักษณะมันไม่ได้หนาตึ๊บเหมือนของของที่นี่ แต่ว่าอุ่นนะใส่เพิ่นว่านะคะ นั่นแหละพี่น้องค่ะ ใส่ไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังเพราะว่าไมเคิลเขาเปิดโทรทัศน์พี่น้องมันมันเสียงดัง แล้วก็เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะนะทำเอ่อวิดีโอก็เลยเออพากย์เอาดีกว่า นั่นแหละพี่น้องจ๋าเพิ่นเพิ่นภูมิใจเนาะแบบว่าขอบคุณน้องคิงมากๆเพิ่นว่าเพิ่นชอบ สีนี้เพิ่นชอบมีสองสีเนาะสีเขียวกับสีนี้แหละจ้ะเนาะพี่น้องคะคุณย่าเขาก็จะเริ่มใส่แล้วเพราะหน้าหนาวตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว หมายถึงแต่จะเข้าจริง ๆ ก็คือเดือนธันวาแต่ว่ามันหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะเครื่องดื่มก็คือชานะคะ คุณย่านี่จะดื่มชามาตั้งแต่อายุย่าบอกว่า อายุสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ เริ่มดื่มแล้วนะชา แล้วก็มีบิสกิตนี่ก็คือคุกกี้ที่เป็น plain นะคะ คุณย่าจะชอบ plain คุกกี้ plain คือไม่มีอ่ะไม่มีไออะไรล่ะ ไม่มีช็อกโกแลต ไม่มีอะไรผสมก็คือเป็นแบบนั้นค่ะเนาะแล้วก็ดื่มชา ชาคุณย่าถ้าไม่ใส่นมก็จะเป็นชาดำเนาะพี่น้องคะอันนี้ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนั่นแหละจ้ะแล้วแต่นะคะ เครื่องดื่มที่ยอดฮิตที่สุดในอังกฤษก็จะเป็นชาแล้วก็กาแฟเนาะค่ะคุณย่านี้ชาตลอดเลยค่ะ วันละสามสี่แก้ว กาแฟก็คือหนึ่งแก้วตอนตื่นนอนตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนคุณย่าดื่มกาแฟเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าลดลงตอนสูงอายุนี้ก็คือเหลือแค่หนึ่งแก้วตอนเช้า นี่ก็คือทรายเล่าสู่ฟังว่ามันดีนะคะเนาะหมายถึงว่าอะไรก็ช่างถ้ามันแบบไม่มากเกินไปมันก็ดีนะ เราชอบดูแล้วก็เรียนรู้จากคุณย่าโจนพี่น้องจ๋านั่นแหละไปแล้ววันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย